ทั้งหลาย แพะในฝูงแกะจ้ะ เกิดพศสองห้าสี่สองอายุยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองอ่ะพี่หวานก็ต้องรีบเหมือนกันเนาะแบตมันจะหมด ประตูใจปิดประตูงานมันมันเปิดเห็นไหมคะ มันเปิดแต่สภาพแบบนี้มันเป็นยังไงมันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากออกจากงานก็ไม่กล้าออกอยากจะทำอะไรก็ไม่กล้าทำไม่รู้ว่ามีใครห้ามหรือเราไม่มั่นใจในตัวเองเนาะ เออนะคะมันก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแต่บางทีมันเป็นจังหวะของการที่แบบจะจบไม่จบจะดีไม่ดีจะสมัครงานดีไหมฉันจะไปทางไหนดีเนี่ยค่อยๆคิดนะคะ ประตูเงินเปิดเงินพิเศษ เงินที่ อยากได้มันมีจังหวะดีโอกาสดีในเรื่องของเงินเพราะฉะนั้นถ้ามีใครให้โอกาสอะไรอย่าคิดเยอะทำไปก่อนเลย นะคะ เออทำไปก่อนเลยได้เงินได้ประสบการณ์ด้วยใครที่ทำงานก่อนคนอื่นเนาะ คุณจะได้ประสบการณ์คุณก็มีโอกาสที่จะเก่งกว่าคนอื่นด้วยเพราะประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ ประตูรักปิดสัปดาห์นี้จะทะเลาะอะไรกับใครเนาะนะคะระวังเรื่องทะเลาะขัดแย้ง คำพูดแฉกันคำพูดที่ไม่ยอมแพ้กันจะสร้างปัญหา โดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะตัวเองเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะพูดจะจาอะไรคิดให้ดีด้วย นะคะ เนาะอย่าคิดมาก ถ้าเกิดจะทำเรื่องเอกสาร เรื่องเงินเรื่องวีซ่าจะติดขัด แต่ยังไม่ผ่านต้องแก้ก่อน แต่สุดท้ายจะผ่านนะเพราะฉะนั้นอย่าท้อไปซะก่อน ทำเรื่องไม่ดีระวัง จะมีคดีความจะถูกจับหรือจะถูกปรับ อย่างเบาๆจะหงุดหงิดมีคนพูดให้ร้ายให้รู้สึกอึดอัดใจ บางทีก็มาจากแฟนมาจากพ่อแม่บางทีเขาก็จ้องจับผิดเราบางทีเราก็จ้องจับผิดเขา ทะเลาะคนที่เรารักนะหรือทะเลาะอะไรกับใครไม่รู้ระวังยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วกัน เนาะช่วงนี้มันจะอึนๆน่ะตัวเองมันเป็นความรู้สึกในใจเราด้วยนะ นะคะโสดอยากให้โสดไปก่อน นะอยู่กับตัวเอง สมัครงานตั้งใจเรียนเอาให้มันจบ ส่วนถ้าใครวางแผนเรื่องอะไรก็ในนี้เป็นสัปดาห์แห่งการแก้ไขจัดการ นะจ๊ะ ระวังคำพูดนิดนึงสัปดาห์นี้เนาะโสดสเปคสูงอะตัวเองบางทีมันก็ยึกยึกยึกยักยักจะดีไม่ดีจะเอาไม่เอาจะคบไม่คบ ไม่ต้องรีบหรอก นะมันไม่พร้อมหรอกเดี๋ยวจะเลือกผิดคน นะคะเออดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยนะสัปดาห์นี้จะมีปัญหาเรื่องริดสีดวงไหมเจ็บคอหรือเปล่าดูแลตัวเองให้ดีจ้ะ คุณที่เกิดพศสองห้าสามสี่นะคะแพะผู้รุ่งโรจน์อายุสามสิบสามย่างสามสิบสี่จ้ะ ประตูงานปิด ตกงานอึดอัดใจเรื่องงานป่วยสามวันดีสี่วันป่วยลาพักร้อน ลาพักป่วยเออ ขายก็เหมือนไม่ค่อยดีหรือดีบ้างไม่ดีบ้าง ถ้าขยันยอดขายก็เข้าดีดีเออแต่ช่วงนี้มันอยากนอนอะนะ นะคะประตูเงินก็ปิดตัวเองช่วงนี้เหมือนมี ข้อที่หนึ่งก่อน เรื่องสุขภาพ บางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ ไม่ค่อยสบายตัว บางคนไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพของคนอื่น เงินกับงานเนี่ยไม่ค่อยดี เนาะถ้าตกงานหรือออกจากงานก่อนได้งานเนี่ยสงสัยจะตกงานยาวนะ แต่เดี๋ยวรอดูซิใบสุดท้ายขึ้นมาดีไหมอ่ะมันก็ไม่ค่อยดี อ่ะข้อที่หนึ่งก่อนสัปดาห์นี้ห้ามออกจากงานได้ไหมถ้ายังไม่ได้งานใหม่ อย่าใช้อารมณ์ เออบางทีเนี่ยพลาดเพราะอารมณ์ตัวเองเนาะตกเป็นเหยื่อของคนอื่น คนนั้นคนนี้มายุให้ออกจากงานให้มีปัญหากับคนนั้นคนนี้ให้ไปพูดอะไรเงี้ยเราไปออกหน้าแทนคนอื่นไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นมีงานอะไรให้กอดงานเอาไว้ให้ทำไปก่อน งานจะเลื่อนงานจะล่าช้างานจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดแถมรู้สึกอึดอัดใจเพราะโดนกดดัน ยกเว้นป่วยนะ ถ้าป่วยช่วงนี้บรรยากาศมันก็จะอื่นๆมึนๆเนาะ เอ่อช่วงนี้ระวังจะพูดไม่เพราะกับแฟน บางทีรู้สึกโดดเดี่ยวมีแฟนเหมือนไม่มี มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ แต่ถ้าไม่มีแฟนในนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็อยู่ของเราได้ ในนี้มันบอกว่าถ้าไม่ได้สนใจอะไรเยอะไม่คิดมากเนี่ย ปัญหาเบาเลยแหละสัปดาห์นี้ แต่บางคนไม่รู้ตัวเนาะว่ามีคนคิดไม่ดีอันนี้ดีนะ มีคนคิดไม่ดีมีคนว่าบางทีเราไม่รู้ตัวก็มองว่าดีนะคะเนาะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ตัวไงอีกคนนึงเขาก็เต้นไปสิอารมณ์นี้นะคะดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากหน่อยเนาะการเงินยังพอจัดการได้อยู่แต่การเงินค่อนข้างจะตึงมือนะเพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการลงทุนหรือซื้ออะไรที่มันแบบหนักๆใหญ่ๆเยอะๆนะคะนะรอเงินจะได้เงินผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาช่วยหรือมีคนช่วยคนที่บ่นๆดุๆว่าว่าเราถึงเวลาคนนั้นแหละกลับคอยช่วยเหลือและประคองจิตใจเรานะคะมีดวงไปหาหมอสัปดาห์นี้ยอดขายจะ drop ๆนิ่งๆหน่อยต้องขยัน นะคะเป็นสัปดาห์แห่งการรอนะคะตัวเองเนาะ นะคุณที่เกิดพศ สองห้าสองสองอายุสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกแพะวิ่งบนภูเขาจ้ะ ประตูงานเปิดจ้ะอ๋อใจดีน่ารักงานเพิ่ม พร้อมช่วยเหลือคนอื่น happy ดีนะคะ ประตูเงินก็เปิดมีโอกาสลุ้นโชคด้วยสัปดาห์นี้ถ้าไม่ได้เงินจากงานคุณจะได้จากโชคหรือใครมีคนอุปถัมภ์เงินมันก็ยังได้เรื่อยๆแต่เรื่องของการบริหารจัดการก็ว่ากันไปประตูรักก็เปิดแต่ว่าสัปดาห์นี้จะหงุดหงิดทะเลาะกัน จะใจร้อนขับรถขับราระวังด้วยมีจังหวะช่วงอุบัติเหตุโดยเฉพาะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะห้ามใจร้อนนะสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้จะมีคนมาพูดมาทำอะไรให้เรารู้สึกหงุดหงิดแต่ถ้าเราใจร้อนเราผ่านได้ห้ามขับรถเร็ว นะคะเนาะแล้วก็อะไรอีกอะคนมีคู่ระวังทะเลาะกันบนรถหรือพูดจาแรงๆใส่กันสัปดาห์นี้จะมีดวงเดินทางปุบปับรีบๆอยู่ดีก็ไปอยู่ดีก็เดินทางระวังรถเฉี่ยวรถชนเนาะอ่านะคะระวังลืมของด้วยมี feel ลืมของลืมกุญแจ เอ่อลืมใบเสร็จลืมใบสั่งลืมบัตรนัดนะคะเอ่อมีดวงไปไปช้อปปิ้งไปซื้อของเออไปซื้อยาก็ได้นะจ๊ะเอาแบบไหนล่ะรวมๆนี่ถือว่าดีนะ นะคะนะ โสดอยากโสดจะมีคนมาหา มีคนมาชอบมีคนมากดดัน รักฉันสักทีชอบฉันสักทีอารมณ์นี้นะคะอ่ะมาต่อ คุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งศูนย์แพะผู้โดดเดี่ยวจ้ะอายุห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบสอง ว่างๆเคาะจอเคาะใจให้พี่หวานหน่อยประตูงานปิดทะเลาะอะไรกับใครมาแล้วหรือยังนะคะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าไม่ค่อยดีนะมีเคราะห์เบาๆบางคนก็อย่างเบาก็หงุดหงิดง่าย อ่าเดี๋ยวอยู่ดีๆก็เจ็บท้องอยู่ดีก็ป่วยอยู่ดีก็เตะนู่นชนนี่หรือบางทีได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่น รีบหงุดหงิดอ่าระวังจะพังเพราะอารมณ์ประตูเงินยังเปิดอยู่ นะคะจะได้เงินพิเศษเงินก้อนเงินจากการค้าขายเงินฟุกๆที่ได้มาหรือว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้ให้คว้าเอาไว้ ประตูรักก็ยังเปิดเนาะตัวงานจะได้งานขยันมากๆเงินจะเข้าจังหวะการค้าขายถือว่าดีแต่อย่าใช้อารมณ์เนาะ งอนกับแฟนทะเลาะกับแฟนไม่เข้าใจกับแฟนจะปรับความเข้าใจกันยังโทรคุยหากันปกติ จะได้โทรศัพท์มือถือใหม่บางทีมันจะมีของชำรุดมีเหตุให้ต้องซ่อมมีเหตุให้ต้องจ่ายและได้ของใหม่หรือได้ของเสมือนใหม่มานะคะเนาะ มีโอกาสที่จะมีคนมาแชทไลน์แลกไลน์ขอเบอร์ เออทีนี้ก็เหลืออยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละว่าจะเอายังไง ถ้าใจร้อนถ้ารีบร้อนออกตัวแรงอีกฝ่ายจะตกใจนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งเนาะมาต่อจ้ะนะคะ มาต่อที่คุณหายไปไหนกันหมดแล้วพี่ๆไปกินข้าวแล้วเหรอ คุณที่เกิดพศสองห้าห้าแปดอายุเก้าขวบย่างสิบขวบและสองสี่เก้าแปดอายุหกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบ แพะผู้น่านับถือ นะคะ ปึ้งเนาะประตูงานถามว่าเปิดไหมเออมันก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะเปิดครึ่งไม่เปิดครึ่ง เบื่องานเซ็งไม่อยากไปไหนอยากดูซีรีส์อย่างเดียวอยากทำอะไรตามใจฉันนะเด็กๆก็ไม่ได้อะเนาะเอออย่าขี้เกียจนะเดี๋ยวจะโดนดุคุณปู่คุณย่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไปไหนนั่งเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอื่นๆแต่มันก็นั่งได้เรื่อยๆประตูเงินเปิดเดี๋ยวมีคนมาหาประตูรักปิดมีดวงน้อยอกน้อยใจคนที่เรารักนะคะน้อยใจแฟนน้อยใจพ่อแม่น้อยใจเพื่อนหรือระวังสุขภาพหน่อยสัปดาห์นี้นะคะโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะแล้วเนาะปลายสัปดาห์จะมีเรื่องน้อยใจโดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะจ๊ะเนาะเรื่องเก่าๆเดิมๆนั่นแหละอ่านหนังสือเยอะๆตั้งใจให้มากๆคุณพ่อคุณแม่บอกให้ทำอะไร alert หน่อยจะได้ไม่โดนตำหนิเนาะเออนะคะอย่าห้ามขี้เกียจเนาะประตูงานเป็นยังไงนะคะประตูงานสัปดาห์นี้ อู้หนึ่ง ประตูงานไม่ค่อยได้ดั่งใจแหละ ประตูงานเปิดแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะแล้วก็ต้องใจตั้งใจให้มากอาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้อึดอัดแต่ประตูเงินยังดีอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเวลาประตูเงินขึ้นมาดีเปิดเกือบเท่าไหร่เปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ประตูเงินเปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งานมีปัญหาอะไรยังไงก็ตามแต่ยังได้เงินแต่ยังมีงานทำอยู่ให้ลุยต่อไปประตูรักก็ไม่ค่อยสู้ดีนะสัปดาห์นี้หนึ่ง สองประตูรักก็เปิดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถนอมน้ำใจคนที่เรารักเพื่อนรักอะไรอย่างนี้สักหน่อยนะเอาเป็นว่าโฟกัสเรื่องเงินแล้วก็เวลาประตูรักปิดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สนใจเรื่องรักเลยแต่บางทีอ่ะก็ใส่ใจคนที่เรารักบ้างอ่อนโยนบ้างอย่าชวนทะเลาะนิ่งๆหน่อยก็จะดี